อ่ะเสียงท่อเดิมเราๆนะท่านผู้ชมพวกผมเซลฟุกจัดให้นะครับวันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้า Triumph Trident ตัว หกหกศูนย์ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่ามา สภาพนะครับสวยกิ๊บนะคันนี้ท่านผู้ชม เป็นทรง naked นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น ทรงแปลกอีกหนึ่งรุ่นนะที่ร้านนำเข้ามานะครับผม นานๆทีนะท่านผู้ชม อ่ะมา คันนี้ก็จะแต่งแบบสไตล์เดิมๆนะครับ อของแต่งก็จะมีกระจกนะ แล้วก็จะมี การเบรกการคลัตช์นะของ Evotech นะครับกระจกเนี่ยจะเป็นของ Rizoma นะท่านผู้ชม นะครับ ต่อมาชุดหน้านะก็เดิมๆนะครับ อ่ากันล้มล้อหน้า Evotech นะครับ ปั๊มก็ยังเป็นนิชินนะตัวนี้นะครับผม การหม้อน้ำก็ยังเป็น Evotech นะครับ กันล้มซ้ายขวา Evotech นะ แข้งเครื่องใสๆนะคอท่อสวยๆนะครับผม เสียงท่อเนี่ยก็เล้าๆเลยนะเหมือนต้นคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีสปูลยกรถนะครับของ Evotech ดอกยางเหลือๆนะ หน้าหลังเลยนะครับท้ายก็ยังเป็นท้ายเดิมนะท่านผู้ชม สวยๆนะครับผมเบาะนะก็ยังเป็นเบาะเดิมนะจากโรงงานนะครับไม่มี รอยขีดข่วนแน่นอนนะ ถังนะใสๆนะครับลายริ้วรอย แล้วก็จะมีการรอยถังน้ำมันฝาถังน้ำมันนะครับผม ต่อมาเลขไมล์ จะขึ้นมาไวหน่อยนะท่านผู้ชม สองหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเจ้า Triumph คันนี้นะก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือใครอยากชมรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านเราก็ไปติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับพิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับร้านเราเนี่ยก็จะอยู่แยกปากเกร็ดนนทบุรีนะเออ ใครที่เข้ามาที่หน้าร้านนะครับสามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม หรือใครไม่สะดวกเข้ามานะก็สามารถวิดีโอคอลดูรถก่อนได้นะครับกับเซลล์ที่ร้านโดยตรงนะครับผม อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะท่านผู้ชมสไตล์ clean ๆเดิมๆนะคันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะมันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ PK Superbike Nonthaburi เจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าเซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ